เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดระนองร่วมกับประชาชนจังหวัดระนองสร้างขึ้นเป็นอาคารสองชั้นบนพื้นที่กว่าหนึ่งไร่สามงานตามโครงการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการส่งเสริมการศึกษาในรูปแบบห้องสมุดประชาชนเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนับเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าของโครงการเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยห้าของการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการทำดิ้นโบราณเครื่องประดับและดอกไม้ประดิษฐ์จากกลุ่มหัตถศิลป์ดิ้นโบราณซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาติพันธุ์บาบาและทอดพระเนตรการทำน้ำอบไทยน้ำหอมจากดอกกล้วยไม้พันธุ์โกมาซุมซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดระนองและมีนำน้ำแร่จากบ่อน้ำร้อนรักษาวาริน รักษาวารินเป็นส่วนผสมจากชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดระนอง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีแห่งนี้จัดรูปแบบการให้บริการที่สอดคล้องกับสภาพสังคมในยุคดิจิทัลตามความต้องการของผู้ใช้บริการภายใต้การดำเนินงานในรูปแบบ Digital Library และ Co-Learning Space มีบริการอินเทอร์เน็ตและสื่อ อีบุ๊ก อีกทั้งยังจัดกิจกรรมการเรียนรู้เคลื่อนที่สู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนแบ่งพื้นที่เป็นมุมต่างๆอาทิมุมเด็กมีบริการหนังสือเด็กและมีการจัดการศึกษาให้กับนักศึกษากศน.กลุ่มเป้าหมายพิเศษที่มีความบกพร่องทางร่างกายและการเรียนรู้ บริเวณชั้นสองจัดแสดงนิทรรศการต่างๆอาทิห้องแร่นองโดยคำว่าแร่นองคือชื่อเดิมของจังหวัดระนองเนื่องจากมีการทำเหมืองแร่อยู่มากแต่เรียกเพี้ยนเป็นระนองในปัจจุบัน จัดแสดงเรื่องราวของจังหวัดระนองทางด้านภูมิศาสตร์ธรณีวิทยาประวัติศาสตร์โบราณคดีศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านชาติพันธุ์วิทยาศาสนาและการปกครอง ห้องนิทรรศการจัดแสดงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่มีต่อจังหวัดระนอง และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพื้นที่จังหวัดระนอง บริเวณด้านหลังห้องสมุดได้จัดสวนพฤกษศาสตร์เพื่อเป็นฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน มีการส่งเสริมการปลูกพืชหลายชนิดให้เหมาะกับพื้นที่ เป็นการผสมผสานระหว่างพืชเศรษฐกิจและพันไม้พื้นเมืองของจังหวัดระนอง เช่น ต้นกาหยูหรือต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นขุนไม้ ต้นหลุมพอ และต้นบริแวงหรืออบเชย พันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดระนอง โดยมีป้าย คิว อาร์ Code บอกข้อมูลพื้นฐานของพืชแต่ละชนิดด้วย